ร้านอาหารสวย ตรงข้ามกับ ทะเลพัทยา มาเที่ยวชมกันค่ะ
Und schon auch. Heute Ganja alle kaufen.
กินข้าวไหม
Ja.
นั่งร้านอาหาร สามารถเห็นทะเล สวยงามจ้ะ อยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะ